อนข้าง
ผิด
อ้าว
เครื่องนอนที่ขาดไม่ได้คือนี่ เจมีไนน์เจมีไนน์
คุณนอนไม่มีหมอนหรือไง
เอ้าผมนอนไม่มีคุณไม่ได้ ผมนอนไม่มีคุณไม่ได้ ไม่ต้องร้องนะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าอ่ะผมกลัวการจากลา
ผมรู้ใจคุณที่สุดแล้วในบนโลกวันนี้ อยากเป็นแฟนเจมีไนน์อยากเป็นแฟนเจมีไนน์
แปลว่าคุณก็ต้องเป็นยาสีฟันสิใช่ไหม เพราะแปรงสีฟันก็จะขาดยาสีฟันไม่ได้
เริ่มใจอ่อนแล้วเหรอ
ใจอ่อนเลย
อ้าวผมจีบคุณอยู่ไง
คุณจะขอผมเป็นแฟนไหม
ขอเป็นแฟนไหม
ขอเป็นแฟนตอนนี้เลยเหรอ
ได้เป็นแฟนไหม อันนี้ดีกว่า ความรักเท่ากับเจมีไนน์เท่ากับแปรงสีฟัน
เพราะว่าหุ่นเนี่ยเป็นดังดอกทานตะวันของผม หุ่นเนี่ยเป็นดังดอกทานตะวันของผม
ไอ้
เป็นความสดใส เป็นความร่าเริงเบ่งบาน
อ่า
ดอกทานตะวันเท่ากับโฟร์
อ่า
แล้วก็ sun เท่ากับเจมีไนน์ดอกทานตะวันต้องหันมามอง sun ก็เท่ากับว่าโฟร์มองเจมีไนน์